เราวิ่งไปถึง จุดนั้น safe zone ที่สองไหม
อุ้ย
เอา
อ้าว
เอา เอา
โทษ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 
คุณเบส
ไอ้เมื่อกี้ยิงพังเลย ออกแบบเข้าใหม่มันเริ่มเละแล้ว
ไม่ไม่ไม่มันมีวิธีอยู่
map มันไม่
วิ่งไปจุด
map มันไม่เลียมันหน่วงหน่วงไงไม่รู้ Roblox มันเนี่ย
วิ่งไปจุด save ที่สองไหม
แน่ใจแล้วว่ามันจะ save ให้คุณ
ไม่รู้ผมลองดูแล้วกัน ถ้ามัน
ได้
save ได้ก็วิ่งตามมานะ
ชื่อเรามันจะไปอยู่ ไปอยู่ของกลุ่มไอเนี่ยคุณพออยู่กลุ่มไอซับเฟตอะซับเลตอะ เฮ้ย ตกเพราะว่า ไม่ตก อ่ะ
ถ้าทำได้นี่โคตรเจ๋งเลยเนี่ย
มันต้องรถไฟมาด้วยนะคุณ ใช่
เออหรือเปล่ามันต้องรถไฟไปสแกนเออใช่
ใช่
งานมันเสกรถไฟตรงนี้ไม่ได้โอเค เราต้องขับรถไฟให้ได้ เอาอย่างนี้ไหมไปคันละสองคันละสองไหม
ก็ได้
โอเค ใครจะไปกับผม นี่คุณรู้นะโอเค สตาร์ทเครื่องเลย
เออแล้วคุณเออ
เอ่อคุณเบสวิ่งตามทางมาได้ไหมผมรออยู่
อ่ะได้เดี๋ยวผมขับรถไปรับแล้วกัน
ไม่ผมเอารถนะ
อ่ะเอา
อ้าว
เอางั้นไปคนละคันเลย
อ่ะได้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 
อืม ขอลองว่าอย่ายิงกันนะ
ไม่ยิง
อืม
เราเคยทะเลาะกันอย่างนั้นด้วยเหรอ
ไม่น่ามี
เกมนี้มันเกมรถไฟนะไม่ใช่เกมแบบนั้น
อืม
นิโคโลให้เป็นได้อย่าลุกเด็ดขาดนะเครื่องไปสายไปสายมามันจะยาก
ตอนแรกผมก็เตือนไปแล้วบอกว่าอย่ายืนอยู่บนเครื่องยนต์
ไก่ชนนาพานุนา
แน่นอนไม่ชน เฮ้ยรถมันเสกมาแล้วนะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ย เนี่ย เฮ้ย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 
เอาพานุ
มาดูเอา
มานี่กูรถคนละคันเลยเหรอ
วิ่ง15ก็พอแล้วคุณ
อ้าว อ๋อ ก็ว่าทำไมรถมันเสกตรงไหน มันเสกตรงนี้นี่เอง คุณเลิกระวังนะ
ไม่ได้กินอ่ะ ไม่ได้กินผมหรอกไอ้รถคันนั้นอ่ะ
เอาวะ
มันขับยังไง มันขับยังไง
ผม
งั้นก็ให้คุณเบสยิงแล้วกัน
ไม่นะครับทุกคน
เบสยิงสกัดอ่ะ นะนี่คุณโรจะพูดอะไรเมื่อกี้
เหมือนจะถามว่าขับยังไงใช่ไหม
ใช่ครับ
ขับไปแล้วล่ะโอเค
เชี่ยแหละ
รถไม่
อ่า ขับตามทางไปเรื่อยๆครับ นี่คุณรู้อยู่ไหนอ่ะอ๋อเนี่ย
เอาตามมา
ตามขับตามเลย
เอาว่าคนละคันเลยอะจนกว่าจะถึงจุด safe zone ที่สองนะ เราต้องคนละคันก่อน
เอาคุณเลิกไหมนะ เอาไม่ใช่
บึ้มไปแล้ว
รอด
รถตำรวจไม่ได้กิน
รอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่
รถตำรวจไม่ได้กินผมหรอก
อืมเห็นแล้ว
อย่าสปอยอันนึงไว้ก็พอ
เรียกรอด ใช่ เมื่อกี้รถตำรวจสองคันไล่ตามคุณอยู่
โทษทีพี่เฟียวไปหน่อยหยอกหยอกหยอก
เอาอะ
ปัญญาอ่อนนะ
ไม่แล้วตำรวจไล่แล้วนะ
เฮ้ยใครโดนตำรวจไล่อะ รถ
อยู่
ผม
ตำ
คนเดียวเลย
ผมผม
รถตำรวจขับเร็วนะบอกก่อน
ผมรอดดิ เอาดิ
เขาตึง
เอาอะ โคตรจะขับเร็วเลยอะ เออนิโคโลเห็นแค่คันฟ้าๆไหม
เห็นครับ
อย่านะอย่านะอย่านะ <laughs> รีบขับเลยนะ
คุณเวทอย่านะ
อ่าชะลอก่อนชะลอก่อนชะลอก่อน
เอ้ยเดี๋ยวนะ ผมต้องเข้าไปหมุนดิ
เอา เอา
เอ้า
เอา
แย่แหละ
เอา
แย่แหละ
เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมถอยเดี๋ยวผมถอยคุณค่อยขยับมา
ได้แล้วได้ครับได้
โอเค เดี๋ยวผมถอยยาวดีกว่า
ระวังรถหลังนะคุณเวท
ไม่มีไม่มี
อ้าว
ก็
นิโคโลบึ้มแล้ว อ๋อรถติด